สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะฮะ ช่างนังออนทัวร์ครับ
กาบหูดี
วันนี้จะพามาถอดล้อรถพ่วงครับ เปลี่ยนจารบีล้อนะฮะ นี่ครับล้างเสร็จแล้วก็หยาบๆนิดนึงจะล้างใหม่อีกทีครับ
วันนี้ไม่ใหญ่มารับ
เสร็จไปแล้วครับ
ไม่ใหญ่เบิกเงินไปแล้วเด้อวันสิ
3คู่
บิดล้อไทยกลับรถล้อปักปาก
อีกล้อนี้ล้อเดียวครับ แล้วก็ วงเดือนอีกคู่หนึ่งครับ
อย่าบอกผมไหนว่าผมบอกไม่ใหญ่ บอกคือเก่าลาวหน่อย
เบิกภายในอาจจะระบีเพิ่น
แม่เนาะ เพิ่นบอกคือเก่าป่ะ
บ่
โอ้ยมันแปลกมากสินะ
เออ
ใส่ เพราะแต่เฮานั่งลง เบิ่ง ทุ่งเสือเพิ่นว่าน่ะ
เฮ้ย
แล้วผู้ใดไปบอกว่าเบิ่งเงินเฮาว่า
นี่ครับจารบี คุณภาพดี
ก็สิไวเอาโพด ย่างไปฮอดนั่งลงพอดี
ฮีโน่เบอร์3ใช้ผิดประเภทเลยเนี่ย
ไผว่าเบิ่งเงิน
ตักอีซูเลย
วิกเตอร์
อันนี้มัน ฮีโน่
มาฮอดผมมาไห้พ่อใหญ่เห็นพ่อใหญ่บ่ผมหด
ก็
น้ำอยู่หั่น นั่นหลังเพื่อนผมมาสิ เพิ่นก็ว่าเออเพิ่นสิจอดซื้อของอะไร
บ่
ผมบอกว่า เพิ่นได้เบิกเงินไปผู้ละเท่าไหร่บ่ว่าสิแต่ว่าเบิกไปผู้ละเบิกครึ่งนึงแหละ บิดกลับมอไซค์แบบบิดแห้งๆล้อหมุนติ้วเลยคว้าง บิดไปต่อเลย
บัดกูเมื่อคือทำท่าสู้แท้ล่ะ ขี่มอไซค์คือจับบิดได้
บิดมอไซค์เฮ็ดคือวัยรุ่นหางปาดเลยล้อทูคนสีที่มึงนั่นเสียแล้วบอกฮอย
บ่
เสียแล้วบอย
เมื่อเนี่ย
อันนี้แผนกล้างลูกปืนครับ
สิได้แล้วเพิ่นว่าเจ็บแล้วกูเพิ่น
เย็บแล้วตี กับบิดมอไซค์มึงนี่ นี่แหละคันมือเปื้อนแล้วมากจังเลยโทรศัพท์นี่
โอ้คราวนี้ก็พอได้อยู่
ทางนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดดุ้มแตกแล้ว
รับน้ำหนักแห้งเลยอยู่ข้างซ้ายบ่ค่อยลบอะไรลบบ่ได้
โทรมาถามนี่บอกว่ามันงานสุดท้ายเรื่องงานปั่น
ให้ชี้หล่อเบี้ยนั่นบ่
บ่
ให้แตกไปเลย
เฮ็ดบ่ได้เลยมันเปื้อนมันต้องให้มันแล้วเรียบร้อย
แม่นบ่สกัด ใบดำบอกมา สกัดเดี๋ยวมันแตกมัน
อ๋อมันเลยไอ้กันมาให้จารบีแล้ว
เออ หวังจระบีข้างนอกมันไอในลูกปืนมันไหลเข้ามาทางไหนนะ แล้วมันห้อนมันเป็นน้ำดิจระบีมันเหลว
แล้วตัวนี้เหลวบ่บ่ฮู้เหลวแล้วมั้งฮิโน
เพราะมันจอดไว้มันก็เหลวมันห้อนมันก็เหลว แต่ว่ามันจอดมันก็แข็งคือเก่า
อ๋อพอละ มือตรงหรอมือคือเรานะ
ได้ปะ
ได้สนิท
ครับต่อไปนี้ก็จะทำการใส่ล้อฮะ
หนึ่งสอง เป็นเนาะ
บ่ขึ้น บ่ได้ซอยหยังเขาเลย
เอา ตรงบ่ ตรงบ่ไม่ตรง ตัวบ่ตรง
ได้ยัง
ทีมงานช่างคุณภาพครับ
นะ มา คอย
ขึ้น
ขึ้นดีว่า
เป๊กๆอย่าโชว์ก้นเด้อเห็น
เออเป็นยังด่าคอยด้วยนี่
สาว จริงมาไหนกันหน่อย เออเอา
ให้พูด
ได้ปะ
ให้พูดเลย
ลงมา
หาย
คืนนี้ คืนนี้คืนนี้
ฮะ
คืนนี้
บอกว่าคอยว่านั้นเป็นไงพูดอะไรเขาไม่ได้ว่าเจ้าอันนี้เนี่ย เออ
อะไร
จำไปเนี่ย
คือนี้ เอาเลียวไปได้ ไอ้บูดซื้อมานะ นี่ประธานจะมีก่อนไหน
เอาเล็กออกได้ได้บอก
บ่
ประธานใส่แล้วทีนะ
เล็กก็ออกแล้วบอก
บ่
ยัง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปเอา
โอ้ยมาเหยียบทางพี่ ไม่แล้ว
ยัง
ทางคุณมาลอย
เดี๋ยวเราไม่ได้
จะคืนในเคลื่อนง่ายแล้วหน่อย
หน่อย เอาเล็กออกเลย ได้ปะ
ได้เป็นยังสิบ่ได้
เออ โอ้ยหายจะออกขึ้นแรง
คอยบอกเจ้าว่าจะทันพึ่งไงคอยล็อกน็อตก่อนคอยเชี่ยวออก
แกว่าบอก
โอ้โหเห็ดเหรอ โอ้ขอทา
เขาเห็นมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ
โอ้ขอทา
มันเดินๆตกลงเองมันป๊อกกันเห็น
เห็นอ่ะ
เอ๊ะมันจะเป็น <laughs> ได้เลย
ก็พูดเหรอว่าคอย
ฟังเสียงก็ว่า
เอาจารบีใส่หรือเปล่า
น่าแน่นนะ
เหมือนกับว่า
โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ คลิปนี้จะเป็นถอดเปลี่ยนจารบีล้อลูกพ่วงนะฮะ วันนี้ได้แล้วครับ4ล้อครับ1 1 2 3 4เหลือวงเดือนครับ เหลือวงเดือน
หรือพ่อนากระถามทุกมือก็ได้บอกสงกรานต์สงกรานต์
ก็คลิปนี้ก็ขอที่สุดคลิปเพียงนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ